ไอ้เหล่าเพื่อนเหล่าเขาสำหรับเกี่ยวสำหรับเพื่อนนะก็ไงเนี่ย
โอ้ สุดยอดเพื่อนสุดยอด
เหรอ เฮ้ยจอยเพื่อนสาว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 
อ้าวผู้สาว
เอ้ยได้สักครั้งพี่จะเป็นคนดี โอ้ยไปแล้วเว้ย เว้ยเพื่อน มีของใหม่ของดีมาให้วะ อย่างเล็กน้อย เดี๋ยวว่า สนใจบ่
โอ้ย สุดยอดดีๆว่ะเพื่อน
เฮ้ยมือแรงเลย ตอนนี้พุละเม็ดพุละเม็ดมือแรงแล้ว
เอ้ย เดี๋ยวกระสัน เมื่อเดี๋ยวกูกลับก่อน
เออ
มื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่
เดี๋ยว เออ
ไปเพื่อนกลับก่อน
เฮ้ยบอกกันมือเลยเพื่อน เอ้ย แขนก็ไปถือเอียงเลือดมากวะเนี่ย โอ้ย เอาลองครับ
เอ้ยโก้ สองมื้อก่อนกูได้ยินข่าวแปลกๆในหมู่บ้านเรา มีคนตายสองศพเลยเดะ ตาย้านคัก
เออจอย หมู่บ้านเฮาซุมื้อนี้คือเป็นตาย้านแท้วะ
จะบริหารบ้านเมืองวิกฤตแต่ลุงมีข้อดีลุงรักชาติรักศาสนารักพระมหากษัตริย์กูก็เป็นได้กูมีสามข้อนี้
เจ้าบ่าวครับผม
24 บาทค่ะ ซื้อไปหยังหลายแท้กินผู้เดียว
อ๋อไปให้หมู่ครับเอ้า ไปไสแล้ว โอ้ย บักจอยไปไสของมันวะ บักห่านี่ บ่แม่นตำรวจรวบมันแล้วบ่ ผิดสังเกตผิดสังเกตอีหลีมื้อนี้ ไปนำมันก่อนเว้ย เอ้ย แมสก่อนแมสก่อนบ่ได้โควิด บักจอยมันไปไสของมันวะ บักจอย มันฆ่าคน มันเฮ็ดจั่งซี้วะ เอาจั่งใดดีวะ
เกิดเหตุคดีฆาตกรรมหญิงสาวในช่วงเวลา 6 โมงเช้าของวันนี้ ซึ่งก็เป็นศพที่ 3 ในขณะนี้ตำรวจยังไม่ทราบถึงเหตุแรงจูงใจในการฆาตกรรมครั้งนี้ ทางตำรวจรายงานว่าจะเร่งสืบสวนต่อไป
เฮ้ยน้อง น้องชื่อเข้มใช่ไหม
แม่นครับ
พี่เป็นตำรวจนะ พี่มีธุระจะคุยด้วย
มีธุระอิหยังครับผม
น้องรู้จักคนในรูปนี้ไหม
คนในรูปก็คนในหมู่บ้านนี่ครับที่ถูกฆ่าตายครับ เป็นหยังครับ
แล้วน้องรู้ไหม อะไร คือแรงจูงใจในการฆ่า
ผมก็บ่รู้คือกันครับ
มึงจะไม่รู้ได้ไง ก็มึงเป็นคนฆ่า
ผมบ่ได้ฆ่าครับ บักจอยครับ บักจอยเป็นคนฆ่าครับบ่แม่นผม ผมเห็นบักจอยฆ่าครับ
มึงยังคิดจะโทษคนอื่นอีกเหรอ บักจอยอะ มันตายไปนานแล้ว
บักจอย ตายแล้ว
เฮ้ย
กูนำจ้ะ
เข้มมันคุยกับผู้ใดวะ
ลุก